พี่คะที่นี่มีเคาน์เตอร์เตาปิ้งย่างไหมคะมีค่ะหนูจะเซิร์ไปปิ้งย่างกับครอบครัวค <si yeah, ่ะขอแบบหน้าเตากว้างๆนะคะอยู่ก네ันหลายคนค่ะได้เลยค่ะก็รุ่นนี้เลยนะคะรุ่นที่พี่กําลังจัดอยู่นี่เลยนะคะเป็นเคาน์เตอร์เตาปิ้งย่างนะคะแบบปิ้งย่างสองหลุมใหญ่เลยนะคะตัวนี้ก็สามารถปิ้งย่างได้ทีเดียวพร้อมกันถึงสองหัวเลยนะคะพื้นที่หน้ากว้างนะคะสามารถปิ้งย่างได้เยอะมากๆเลยนะคะพื้นที่ด้านบนสามารถวางขวดเครื่องปรุงได้แบบนี้เลยนะคะ ช่องด้านล่างสามารถเก็บอุปรกรณ์ได้ด้วยนะคะถ้าใครสายปิ้งย่างพี่แนะนําเป็นรุ่นนี้เลยคะ่ะสําหรับรุ่นนี้นะคะก็ปิ้งย่างสะดวกนะคะสองหัวเตาใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะปิ้งย่างสะดวกมากแล้วก็พื้นที่ใช้งานเยอะด้านบนก็วางขวดเครื่องปรุงได้แบบนี้เลยนะคะถ้าใครสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะช่องทางการติดต่อก็เบอร์โทรนะคะศูนย์แ3 7 3 8เจสานะคะ <S <S หรือว่าจะ แอดไลน์เข้ามาก็ได้นะคะหรือว่าจะพักอินบ็อกเกร์เข้ามาก็ได้เลยนะคะรุ่นนี Nacht ้ก็จะมีให้เลือก5สีด้วยกันเลยนะคะมีสีเขียวสีแดงสีเทาสีขาวแล้วก็สีดำค่ะสำหรับสายปิ้งย่างนะคะแนะนำเป็นเคานเตอร์เตารุ่นนี้เลยค่ะ